JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านสวนราคาถูกนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน บ้านสวนหลังเล็กนะคะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ พื้นที่ขนาด 1 ไร่ 1 งาน 90 ตารางวาค่ะ ราคา 1,100,000 บาทนะคะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ อยู่ใกล้ทะเล อยู่ใกล้ถนนใหญ่ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้สถานีรถไฟ อยู่ใกล้ปั๊มปตท อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ร้านอาหาร อยู่ใกล้ตลาดนัดด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลห้วยทราย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ราคา 1,100,000 บาทนะคะ ทำเรื่องกู้ธนาคารได้ค่ะ หรือจะซื้อสดก็พร้อมจบก็คุยกันได้นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดและนัดชมแปลงจริงค่ะ ติดต่อสอบถามโดยตรงจากผู้ขาย ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปมีเบอร์โทรใส่ไว้ให้นะคะ สามารถโทรคุยกันโดยตรงได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ